ปลูกทุเรียนยังไม่ถึงปีสูงท่วมหัวนะครับทำยังไงผมมีวิธีนะครับสำหรับต้นทุเรียนต้นนี้นะครับโตเร็วมากนะครับ แตกยอดทั้งต้นเลยนะครับ ยอดอวบยอดใหญ่ดูนะครับ ยอดอวบยอดใหญ่นะครับ ใบเขียวใบดำนะครับ แบบนี้นะครับที่สวนผมใช้ตัวนี้เลยนะครับ633ปนินทองนะครับ ตัวนี้เป็นอินทรีย์เคมีนะครับ มีอินทรีย์วัตถุ 10%นะครับ ช่วยให้ยอดอวบยอดใหญ่ทุเรียนเล็กโตเร็ว ตัวนี้เหมาะกับทุเรียนเล็กนะครับ ถ้าต้นขนาดนี้นะครับ ผมใช้ต้นละ 1กำมือนะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นอินทรีย์เคมีนะครับ นี่นะครับ เม็ดดำนะครับ หว่านเลยครับ 1กำมือนะครับ รอบทรงพุ่มเลยนะครับ 15-20 วันครั้งนะครับ หรือใครไม่มีเวลานะครับ ผมแนะนำให้ 20-30 วันนะครับ ไม่เกินนี้ แบบนี้ต้นทุเรียนโตเร็วแน่นอนนะครับ อินทรีย์เคมี นี่นะครับ ดูรอบๆนะครับ ทุเรียนต้นนี้โตเร็วมากนะครับ แตกยอดไม่หยุดเลยนะครับ ใบเขียว ใบหนา ใบดำ ยอดอวบ ยอดใหญ่ จบที่ 633 นะครับ ถ้าใครสนใจ เดี๋ยวผมปักพิกัดสินค้าไว้ให้นะครับ